สวัสดีครับ มาถึงการแข่งขันแวนการ์ดภาควีประจำสัปดาห์ของร้านการ์ตูนพี่พงศ์นะครับ ช่วงนี้แข่งสาขาหนึ่งอยู่นะสาขาหนึ่งอยู่นะครับอ่าวันนี้เป็นแวนวีไอยตอนคลิปนี้เป็นแวนวีนะครับแมทชิง ไม่อยากจะบอกเลยว่าแล็กชิงกับแล็กพี่บอกเลยดูเลย
เปิดเลย
ไม่ต้องแอคเลยมึงไงต้า อ่าเรียกชื่อเลยอ่ะเริ่มจากพี่ต้าก่อนเลย
สวัสดีครับ
นี่ต้าเอาอะไรมาเล่น
ครับผม เอาแลกนาล็อก
สายอะไรว่ามันเลย
สายแบ็กสมิธครับผม
แบ็กบิดนี่
แบ็คแบ็กสมิธกับอัลเคมิสเป็นเลขโทเค็นมาแห่ประมาณนั้น
แล้วแชมป์วีมากี่ทีแล้วเนี่ย
สองครับ
นี่รอบสามใช่ไหม
แต่อืมแต่รอบสองไม่ใช้เด็กไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย
นี่วันนี้บอกเลยว่าบอกเลยว่าสามแน่นอน
ด้วย
อะไรจอมาน
ไม่รู้ว่า
โอ้ยจอมานอ่อน ตกรอบอีกแล้ว พี่บอลเอาอะไรมาแข่ง
แร็กนาร็อก
แล็กนาล็อกสายอะไร
สาย Blacksmith Alchemist และมีเนบ Hunter มานิดหน่อย
อ่า
อ่ามั่วด้วยกันหมดเลย
ฮันเตอร์สองใบ
เฮ้ย เราไม่บอก
ฮันเตอร์ใส่ใบเดียวว่ะบอล
สองเมื่อกี้เห็นออกมาสองเมื่อกี้เห็นออกมาสอง
ไม่บอกไม่ บอก
เอ้ยมันต้องกระโดดใช่ไหมใส่ใบเดียวอย่าใส่เลยเอาละเดี๋ยวเราจะเล่นตาเดียวรู้เรื่องเอาลูกเต๋ามา
ใช้ลูกเต่าใช่ไหม
เอาเอาไหน อันใหญ่อันอันเล็กดีกว่า
ทำไมครับสอง
มาน้อยๆเสียว
ใช้เล็กสองลูก
เอาสองลูกได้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 อ่า
ผมโยนก่อนเลย
อ่ามาใครโยนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านะได้ได้แปดชนะลงก่อนนะครับ
ย้อนก่อนดิ
เอาดิ
เก้าเลยไป
เจ็ด
เจ็ด
อุ้ยเฉือนเฉือนเลย
เฉือนไปนิดเดียวเอาทางซ้ายมือพี่บอลแล็กนาล็อกลงก่อนนะครับ
ขาดใจ จั่วเลยป่ะ
จะเลย
สับป่ะ
ฮะ
ไม่สับป่ะพัดกันสับ
เอาสับก็ให้สับสับ
เอาเอาเอา
สับไม้สับไม้สับแล้วก็ผลักกันตะโกนตัดไอ้บอกประกาศตัด
หยุดแล้วบอกนะหยุดแล้วบอกนะ
หยุดเท่าไหร่
หยุดเหมือนกันหยุดเหมือนกันสองใบ
สี่
หนึ่งสองสาม
ระหว่างแล็ก
สี่
สี่
ตัวเริ่มไม่เหมือนกันนะครับ เป็นโนวิดกับโปลิงโนวิดเนี่ยต้องไปตีโปลิง
เอ้ย
เอ้ย เดี๋ยวโอ้โห จะวางเป็นเกตซะแล้วลืม
เอ
ใจเย็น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 
ลืม
อ
ใจเย็น
เอาละไอ้ต้าตามหาความฝันรอบที่สามนะครับ จะแชมป์สามสมัยได้หรือไม่
โอ้ แต่ยังไม่มีแววชนะตอนนี้
ใครๆก็เชียร์
โอ้โห
จากจากมือตอนนี้ยังไม่มีแววชนะก็
หรือเปล่า แฟงเชียร์ใครดังๆหน่อย
เชียร์พี่บอลครับ
อ้าว นี่มัน นี่มันมาขัดขากันนี่หว่า
เปลี่ยนสามใบ
ไม่ธรรมดา
อ๋องเชียร์ใครอ๋อง
พี่บอล
เฮ้ย
ไอ้บอลกำลังใจเยอะ แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้การ์ดดีขึ้นนะ
เท่าไหร่ครับ
สองใบ เตรียมไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
แต่เต้เชียร์ใคร
หยุด
อ๋อเชียร์พี่ต้า
สี่
หนึ่ง
น้อง
สอง
จีโน่เชียร์ใคร
เตเป็นแฟนน้องเตเป็นแฟนครับผมอยู่แล้ว
อ๋อเชียร์พี่ต้าดู ดูการยืนก็รู้แล้วอ่ะเดี๋ยวดูนะ
ยืนคนละฝั่งเลย
เออ
เฮ้ย
ดูการยืนนะ ดูเดี๋ยเชียร์ใครก็รู้นี่อยู่ข้างหลัง นี่ ส่วนหลังไอ้บอลนี่มีนี่กับนี่
เออ
ส่วนขี้แพ้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวค่อย
เปลี่ยนอะไรมาให้เนี่ย
ฮะ
ตะโกนถามมัน
เปลี่ยนอะไรมาให้เนี่ย
ไม่รู้
อุ้มเชียร์ใครอุ้ม
เริ่มก่อนเลย
เฮ้ย
เชียร์พี่บอล
เดี๋ยวนะเมื่อกี้จั่ว
อะไรอะ
เอ้า
จั่วตอนไหนวะ
กล้องไม่ได้จับด้วยมึง
จวดตอนสับอะ
เออ
อ้าว
ต้องใส่อีกรอบไหมเนี่ย ต้องใส่อีกรอบปะ
อ่ะตัดอีกรอบก็ได้ตัดอีกรอบก็ได้
มึงเล่นอะไรกันเนี่ยกล้องกูไม่ได้อยู่ได้ไงเอ้ยตาวเชียร์ใครตาว
สับก่อนสับก่อนสับก่อน กดสับแบบกดจั่วแบบเก่า
โอ้โหย นกเชียร์ใครนก
หยุดแล้วบอก
อ่าเชียร์ต้า
หยุด
ดูสี
อืม เสียง
สี่ก็
สองดีกว่าสองดีกว่า
พวกมึงนี่เหลี่ยมกันจริงเลยนะ
เริ่มก่อนเลยครับ
ลงก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่เริ่ม นี่เริ่มก่อกวนแบบว่า สมาธิพี่บอลในต้า
ไลท์
โซชาร์จหรือจั่วก่อนครับ
แล้ว จั่วก่อน
โอเค
เพื่อแชมป์เพื่อแชมป์สามสมัย
ได้ของดี และโซชาร์จ
ทิก
โอ้โหของดีกว่า
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
โอ
ตัวเทพเลย้ตัวนั้น
ตัวนี้ โอ้ยตัวแพง
เออ
ผ่านยังผ่านยัง
ด้วย
ผ่านแล้ว
โอเคเชิญจั่วได้
ตัวเทพไปแล้ว
ตัวตัวแบบว่าตัวใช้อะ
ผมไม่ทำแบบพี่บอลไลท์โซชาร์จก่อน
อืม
โอ้
เออ
จั่วหนึ่ง
เป็นไงล่ะโซชั่นก่อน
ก็
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยให้ให้มันดูหน่อยไหมจวดตัวอะไร
อะไรอะ
นี่นี่
นี่
โอ้
แรกกลับ
มันจวดตัวที่พี่บอลช้า
ขอทัสโซ
เฮ้ย แห่เลยวะ
หกสาม
ช้าอยู่ใหญ่ล่ะ
โอ้โห
มันต้องแห่อยู่แล้ว
โอ้โห
เนี่ยล่อก่อนเลย
หกสาม
เอาโทเค็นมาตี
แกแค่หมื่นหกอะทิกเดียวก็อยู่หมดแล้ว
ที่เดียวหยุดโลกอะ
อ้าว
ลองดูลองดู
ของแรงก่อนนะของแรงก่อน
หมื่นหกหมื่นหก
โอ้โหที่พลัง
โอ้ยหมื่นหกใครไปกาดอยู่วะ
เอาเอา
โอ้โห ที่ต้องการ
แปดพัน
เท่าไหร่นะ
เฮ้ย
แปดพันครับแปดพัน
แปดพัน
ปล่อยเอาทิก
เฮ้ย เดี๋ยวมีตัวไรเช็คก่อนเช็คก่อนเช็ค
ปล่อยเอาทิก โดนขี้อีกเดียวมึงฮึบ
เอ๊ะหมื่นหก
อ้าวไม่มีทิกเลยครับ
ผ่านแล้ว
จั่ว
ที่โจรอาทิกหรือเปล่า โอ้โห พวกเต็มสนามเลยว่ะ เล่นเหมือนกันเลยว่ะ
น่าจะพอแค่นี้แล้วแหละ
อืม
แค่นี้เองเหรอ
ตีโทเค็นไหมอะ
ตีไปก่อน
เอาเข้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 า
เฮ้ย
อือหืออะไรเนี่ย
โอ้โหย
คีพลังแวน
ตีเข้าเลย
โอ้โห
ไม่เข้าเออลง
เดี๋ยวไปตีแม่งเลยโท
ตีโทเค็น
สักข้าง
เค็นเนี่ย ตีไปทำไม
ไม่ไม่เผื่อมีผล เอาข้างไหน
เออว่ะ ตัวนู้นกับตัวนู้น
อ่ะดูดีๆดูดีๆ
มันคนละตัวกันอะ เผื่อมีผลเผื่อมีผล
ตาบอกมันเลย
ใช่ใช่ใช่มีผลมีผลเฮ้ยแต่ว่าพลังเท่ากันดีกว่าข้างหลังผ่านผ่านผ่าน
แล้ว
อะไรเนี่ยให้มาอะไรมาเนี่ย
What ไลท์
นี่ใครลงก่อนไอบอลเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห ลงก่อนโดนแห่
แต่ตาตามันมี โอ้โหฟู
มือเข้าโซนหนึ่งจุดหนึ่ง
มีตัวเลขลูกหลุย
โซนขอบวกหลังโอเค
อื้อหือจะ
โอ้เขาบอดบอดมาสองรอบแล้ว
เข้ากระหึ่ม
โอ้โห เล่นแห่อย่างนี้เลยไว้ต้า
บอยเจเล่นไงโอไง
ตีตีตีหนึ่งเป็นสาม
แวนเท่าไหร่
แวนหมื่นเจ็ด
แวนหมื่นเจ็ดหมื่นสาม
เอารอที่อีกแล้ว ทิกเดียวหยุดโลกว่ะบอล
ไม่รอไม่รอเลย แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ
ไอ้เอ้ยทิกเดียวหยุดโลก
เฮ้
ฟอนต์
ย
อันนี้ตีแวนครับตีแวนหมื่นเจ็ด
เข้าเบา
ไม่เข้าไม่เข้า
ได้เข้า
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 มือ
โย่
มี
บางมือ
ตีเลียตีเลีย
โอ้ยเป็นไงเราตี
ไปเถอะ
ผ่านแล้ว
โทเค็นเหมือนกันเอาคืน
เถอะจุ๊
ได้ได้บาโฟจูเนียไว้บอลเช็คได้บาโฟจูเนีย
ไรเดอร์
พลิกด้านพลิกด้าน Excel กับ Excel
อโนอโน
วันนั้นใครเล่นเมื่อวาน Excel วางสองลูแต่ว่าแต่ว่าไม่มีบอลวาง
โอ้โห
มี Excel สองใบช่องเยอะเกิน
อ๋อช่องเยอะไป
มือหมด
สี่ห้าห้าตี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 โอ้ย ลงมากก็เปลืองมืออีก
ผ่าน
กดเทคแวนโซบัสหนึ่งเรียกลูกดุยแวนบวกห้าพันลงช่องไหนดี ที่ตีเขาเข้าก็ต้องช่องนี้แหละ
โอ้มีแค่เนี้ย หมดแล้วเหรอ
แล้วก็
อืม
โซชาร์จโอเค
ชาร์จตัวอะไรมองกองกล้องมองไม่เห็น
ชาร์จชาร์จได้ตัวเดียวกับแวน
วางดิวางดิมือมึงบังเนี่ยเออ
ตัวเดียวกับแวนครับ อ่ะทับไปเลยแล้วกัน ค่าเท่ากัน
ได้ Excel อันหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอ่ะเก็บไว้กลางนะบนมืออะอย่าลงเยอะ
โอเค
โอ้
แปด
เอาไม่กล้าไม่กล้าเว้ยไม่
เก็บไว้กันเด็กตี
แปดแปดแปดสิบหกสิบหกตัวนี้สิบแปดตัวนี้สิบเจ็ดโอ้ยสั่น
กล้า
อืม
สั่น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 
วันเปิดเลย
ฮะ
วันเปิดเลย
แวนเปิดเลยดิสิบเจ็ด
โอเคครับ โนกัด
โอกาส
จงมา
ดอ
ดอพลังให้สิบแปดมันไม่ปักเศษทั้งคู่เลยว่ะ ก็ให้ตัวเนี้ยจั่ว
โอเค
มาเอาคืนแล้ว
โอเค ตัวเบา
มือมือมีกี่ใบ
ตัวเบาเข้าแวนมือมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดใบโอเค
เจ็ดใบ
แอดเท่าไหร่
ตัวเบาเข้าแวน
พลังเท่าไหร่
สิบหก
สิบหก ของหมื่น
เอาทิกเดียวหยุดโลกอีกแล้วอ่ะ
ไม่หยุดตัวนั้น ไปปล่อยตัวนั้นดีกว่ากัน
ไม่หยุด
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
อ้าวไม่ยอมปล่อยก่อน
ผ่านนะ
พาราคน
เสียการไปอยู่ดี
ไลท์แบ็กสปีด
เอื้อ
มาแล้ว
พี่
ย้ำนะครับ เราเล่นกันตาเดียวรู้เรื่องนะครับ ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ วันพุธที่ 27 นี้นะครับ VCP 0 4ออกนะครับ กล่องละ 800 นะครับ
อืม แล้วก็มีการ์ดพิเศษด้วยครับ เป็นการ์ด SDR นะครับ เป็นการ์ดที่ไทยทำเองนะครับผม
มูยาโซ
อืม
จน
ก็คือ SVR จะไปออก BT แทนนะครับผม
อืม แล้วเดี๋ยวเราจะระเบิดตั้นให้ดู
อ่า
วันนั้นเราระเบิดตั้น
โซบัสหนึ่ง
แก่ทั้งตั้นเนี่ยดูว่าตั้นหนึ่งก็มี 12 กล่องกล่องละ 800 นะครับตั้นหนึ่งมี 12 กล่อง
ตัวนี้อะไรสกิลบวกสามพัน
อืม
เราจะระเบิดตั้นคือเปิดทั้งตั้นเลย 12 กล่อง 9,600
เอาเม็ดไหมเอาเม็ดไหมเอาเม็ด
อืม
เอาเม็ดไปกดไหม
ได้ได้ได้
เม็ดละสามพัน
หวังดี หวังดี
อือหือ
เอาด้วย
สีเขียวไม่เท่าไหร่นะ
นับรอบ
สามพันนับรอบนับรอบนับรอบ
สีสี
อันนี้เป็นสอง
เออสองรอบ
เข้าเข้าบ้านหนึ่งฐานะบวกสาม
ชนะบวกสาม
สีเดียวกันถ้าพลังเท่ากันเอาสีเดียวกัน โอ้โหสีเลยเหรอเหี้ย
ไม่ใช่หวัง
เม็ด
วางผิดที่
ไม่รู้ไม่ได้หมุน
เม็ดละสามพัน อืม
แถวหน้าบวกสามโอเค
ทำไมบอลไม่บวกแล้วมันบวกก่อนวะ
ตีเวน
มาคนละตัวกัน
คนละตัวกัน
เล่นงี้ไม่บวกเลยวะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหกครับ
อ้าวหมื่นหก
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ เมื่อกี้
อะไร
ลืมกดเทคมันนี่หว่า
ใช่ไงผมผม
อืม
เออ
ฮะ
ก็เลย
ผมว่าอันทำไมวะมันได้อีก
ใช่ผมแต่ผมผม
ใช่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 
wave เลย
ผมอิฟไว้ผมอิฟไว้
กูเพิ่มเว็บได้พลาดเองเพิ่งนึกได้
แต่ผมผม
มันนึกอะไรได้วะ
เท่าไหร่นะ
ผมถามมาแล้วแวนตีก่อนใช่ไหม
ฮะ
อันเนี้ยคือ
สกิล
ใช่ใช่
ปกตินี่ตี
สกิล
หมื่นหกหมื่นหก
ใช่ไหมแล้ว van ตีอ่ะ
อ๋อเรียกตีได้นี่หว่าเออตีอีกเว็บหนึ่ง
มันจะได้ตีไอ้นี่ก็ได้ตีสองรอบ อืม
โอ้โหเล่นอย่างนี้
เมาหมัดเมาหมัดเมาหมัด
โดนด่าอีกแล้ว
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
หมื่นหกหมื่นหก
ตื่น
เมาเห็บเมาเห็บ
เมื่อวานมันยังเล่นตีสอง
หมื่น
เมื่อกี้มีดอทิกเกอร์
รอบเลย วันนี้มันลืม
หมื่นหก
พีจีใบหนึ่ง
กันได้กันก่อน
กันได้กันก่อน
เดี๋ยวจะไม่ได้กันแล้ว
ตีแวนครับ
แรงเกินไปปล่อยเลย
ขอคีใบหนึ่งพอ
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
คีคีจบ
ขอเยอะไหม
เยอะไปแล้ว เฮ้ย
จะรีบไปไหน
เฮ้ย
เนี่ยมาแล้ว ฮิว
โอ้โห
อืม
สินเสมอกัน
เอ้าแม่ชีมามันไม่ฮิววะ
ท่าน
พีทมาไม่ฮิว
อืม ตีแวนหนึ่งหมื่นสองสองหมื่นแต่แป๊บคิดก่อนว่ากดเทคดีไหม
เท่าไหร
สองหมื่นตัวนี้เท่าไหร่
กดไปเข้าบ้านเหลือถอดโซนหนึ่งขอมือถ้าจะการขอมือสองใบ
โอ้โห ปล่อยเลยนะ
ฮิว trigger
ฮิวฮิวพลังไป
โอ้โหย
เฮ้ย
ไม่หิวด้วยหิว
ดีนะไม่จั่ว
แล้วกดเทคมาเลยปล่อยเลย
ตัวนี้ตีแวนหนึ่งหมื่นห้าบวกเก้าพัน
ยี่สิบสี่บอลยืนเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
โอ้ยกาสองพันกับหนึ่งร้อยหนึ่ง
ต้องเอาตัวนี้มากาดอะที่ดู
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ย มันมีตัวเล่นมานะ
ตัวอื่นต้องใช้คาเทิร์นจัว
หัวเราะอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
เล่นคนจะเกมอยู่แล้วยังไม่มีไม่มี
สามแดมสามแดม
เล่น Excel ไม่มีแห่ไม่มีอะไรอ่อนจริงๆเลยบอล
โอ้มาแล้วไปโซน
เฮ้ยหัวเราะอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบอล
ครั้งที่หนึ่ง
ผัดกันใช้พื้นที่นะฮะ
อ่าของ
คอเรียแล้วเหรอ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอ้ยยัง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 
แล้วไม่ stand เหรอ
เอ้ยใจเย็น
เล่นเลยลนไวบอล ค่อยๆเล่น ไม่มีใครแย่งหรอก เล่นการ์ดไม่นับการ์ดคู่ต่อสู้เลยบอลเนี่ย
สวัสดี
บวกห้าพันแหละ
ตัวคิวตัวนี้
อ๋อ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 
กดโทเค็น
หลุย
นี่มาแล้วโทเค็นครับ
หลุยได้สองเม็ดสองตัวนี้
อ๋อโอเค
แล้วตัวนี้ได้อีกหนึ่งเม็ด
ไงต้ามึงโดนเอาคืนแล้วต้า ไม่แล้วอะไรครับสามพันเหรอครับ
เม็ดละ
สาม
สามพันเอ้ย
ถูกแล้วพี่
เม็ดละสามพันถูกละ
อืม
เอ้ย เอ้ย
ในหลุมมีทิกไหม
ฮะ
ในหลุมมีทิกไหม
เพียบเอาไม่มีมีนี่แค่ใบสองมีปะ
มีสักใบ
มีไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่ตอบด้วย มันดูคนเดียวแล้วมันก็ไม่ตอบเว้ย
ไม่ศูนย์ไม่ช่วยไม่มี
ไม่มีโอเค
กดออกสามพันข้างหน้า
เฮ้ย trigger ออกมาไปเดียวเอง
กดเทค
โอเค
สองใบ
สองเป็นสามอ่า เป็นสามเป็นหนึ่ง
แล้ว
หมื่นแปดเอาตัวนี้ตัวนี้
พี่บอลใส่ฟอนต์เปล่าวะ
อืมอืม
เอาต้ามันเยอะกว่ามืออีกอะต้า
ใช่เยอะกว่าเยอะกว่า
สิบหก สองสิบหกเป็นสิบเก้าไอ้นี่
เพราะเขาได้เริ่มก่อน
นี่หกเป็นสิบสี่สิบสี่สิบเก้า
ทิกเดียวหยุดโลกกูเกลียดคำนี้จริงเลยตาวเล่นไงตาวมันปล่อยทิกเดียวหยุดโลก
สิบสี่ไปก่อน
ไม่โดนเลยนะ
สิบสี่
ไม่ทิกเลย
ตีแวน
อืม
อืม อยากเสร็จจังเลย แต่ว่าก็เป็นตัวที่ต้องใช้อืมแต่ก็ต้องเสร็จแหละมือมีกี่ใบ
นี่มีสี่ใบ
นะสี่ใบครับ
อืม ชักอยาก
โลกเก่าเอาให้ตาย
เก็บเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่า
โลกเก่าเอาให้ตาย
สิบสี่ตัวนี้สิบเก้า ตัวนี้ห้า
เปิดมาได้สองฮิวนี่เกมพลิกเลยนะกูบอกให้
ตัวนี้สิบแปด
ลิงก์ตี ไม่ใช่แล้วนบัดดี้
สิบแปดวัน
สิบแปดคอบืนใช่ไหมใช่ไหม
น้องๆที่จะอุดหนุนร้านพี่นะครับ
ใช่ใช่
พี่จะทิ้งร้านพี่ไว้ที่ช็อป
ถึงร้าน
อ่าทิ้งทิ้งลิงก์ร้านนะครับ ลิงก์ Shopee และ
กันได้กัน
Lazada อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ช่วยกันเป็นอุดหนุนเป็นกำลังใจพี่หน่อย ช่วยไลค์ช่วยแชร์ก็ได้อะไรก็ได้สักอย่าง ขอ
อืมวัน
ถือว่าขอ
โนกาครับ
วันเท่าไหร่วะไปกันนะ
โซบาไหมโซบาไหม
เราจะได้ดูกัน
ไม่
โซบาไหม
ยาวๆ
โซไม่โซ
ไม่โซกี่บาทพลังเท่าไหร่สองหนึ่ง
อ่า
อืมน่ากันสองได้เหมือนกันนะคิดกัน
อ้าวสองหนึ่ง อ้าวไม่โซครับ นี่
ให้เลือกใหม่ได้นะอยากโซไหมไม่โซใช่ไหม
นี่ต้าเหลี่ยมเหลี่ยมนะไอ้ต้า
ไม่โซ ไม่โซเออ ไม่โซ
กูรู้มึงอยากปล่อยใช่ไหมนี่ดีเขาคิด
บี
เดาความคิดมัน
บีแหละตัวนี้
เอ้ยไม่ปล่อยเว้ยเอ้ยเอ้ย
แต่พลังมันแรงสุดแล้วใช่ไหมตัวเนี้ยแรงแรงแรงกว่าเพื่อนแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย
หืม ก็ อืมอันนี้แรงขวา
อันนี้แรงกว่าเหรออันนี้เท่าไหร่
อันนี้บวกไปเก้าพัน
อืม
สิบสี่ยี่สี่ตัวยี่สี่ยี่สิบเอ็ดยี่สี่
ยี่สิบสี่โอ้โอเคนั่นนั่นนั่นเข้าเลยเข้าเลย
อ๋อขี้ขี้ตาย เฮ้ย เมื่อกี้ตาถามขี้จะเตรียมปล่อยแล้ว
ไม่มีอะไร
อ้าวไม่มีทิไม่มีทิกกันหมดครับ
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าตีวัน
ตีแวนอันนี้สองสี่
สองสี่โอ้กันเดอร์ฟอร์เวอร์
มาแล้วเฟอร์เวอร์
แลกนันล็อกชิงกันเฉยเลยเหรอวะ ชาโดชาโดตก แฟงเอาอะไรมาเล่น
แต่โด
ชาโดอุ้มก็ชาโดโอ้โหกะว่าตบเล็ก
ยี่สิบสี่
ตีเลีย
ข้าง
ไม่พูดดีกว่า
กัน
โอ้โหย
ผ่านไหม
ไม่ผ่าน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 
ขอตัวปั่นเวฟหน่อย
ทำไมไม่ตีแต่แรกอะบอล
เอ๊ะ เอ๊ะพวกคุณสงสัยกันหรือเปล่า นี่นี่เข้าสัปดาห์ใหม่แล้วนะครับ ของรางวัลใหม่ด้วย พี่อุ้มไปไหนครับเนี่ย
ของรางวัลใหม่
โอ้โห
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิโอ้โหมึงนี่เตรียมขยี้เลยมึง
ดีจริง
กูอุตส่าห์ไม่พูด
เรานิสัยไม่ดี
กูอุตส่าห์ไม่พูดนะเว้ยอุ้มบอกว่าของรางวัลใหม่เมื่อไหร่ผมจะเป็นแชมป์แต่ข้อแม้คือต้องเอาอังเฟรมาเล่นใช่ไหมอุ้มอ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ข้อแม้เยอะเหลือเกิน
มันถอด
อ๋อมีข้อแม้
มันมันเลยเอาชาโดมาเล่นดีกว่า
คิดก่อน ปัญหาคือกูตีไม่เข้านี่แหละ
เครียดว่ะ
เครียดทำไมบอลมึงเล่นแล้วมึงก็ลืมนู่นลืมนี่
มาดูดีนะอย่างน้อยก็ได้เพิ่มไป
เอามาแล้ว
โอ้โห โอ้ย
เพิ่มเวฟได้ยินคำว่าเพิ่มเวฟ เอาไหนเล่า
ตัวนี้เวียโซจ
เฮ้ยเหมือนกันเลยเหรอไอ้ต้า
ไม่อยากได้ตัวนี้
ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ
โซนหนึ่งเลย
ได้อะไรครับ
อืมแต่ก็อยากขอไว้บวกพลัง
ทุบทุบหม้อข้าวแล้วครับ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
เทคตัวนี้นะ
ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวโอ้
เทคตัวนี้เทคตัวนี้ ขอ
เอื้อ
มาผมผมแค่ให้บวกสามพันเฉยๆอืมโอเคเขาน่าจะปล่อยข้างกลัวเขาปล่อยได้ทิกนี่แหละ
เอาลูกเต๋าวาง
เราก็ต้องได้ทิกคืนใช่ไหม
โอ้โห
โอเคไหมสิบสาม
สิบสาม
อะเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นสามครับ
หมื่นสามเองเออเธอเธอเธอ
กันได้กันก่อน
ไม่มีตัวเสพเลย
อืม
กันได้กันก่อน เป็นความคิดที่ถูกนะครับ กันได้กันไปก่อนครับ
มือยังเหลือ
ห้าใบ
หมื่นแปด
หนึ่งแปด
ใช่
กันได้กันก่อน
กันได้กันก่อน
เล่นด้วยกันก่อน
โอ้แต่ถ้าเป็นทิกนี่รวยเลยนะบอล
โอ้ ยังเก็บพีจีไว้อยู่อีกอะเก็บไว้กันแวนนี่แหละมั้งเนี่ย แล้วก็เก็บกันแวนกันข้างนี้สองใบ ข้างนี้ปล่อยโอ้แต่ยังเหลือเวนอีกนะตีตีตีสองสองแปดเหมือนเดิม
จะจั่วได้นักหนาไอ้เหี้ย
ใช่ไง
ทำไม
เออวิธี
พีจีพีจี
ทำไมทำไม
วิธีเว้ย
จีจีจี
มันไม่ปล่อยวะเป็นกูปล่อยแล้วบอล มาเขาพีจีแล้ว
อะมันมันไม่ได้บวกแปดด้วยมันบวกแล้วแล้วมันบวก power แปดพันตัวนี้โอเคใช่
อืม
เป็นยี่สิบสาม
หกสิบสอง
ขอคีย์ใบหนึ่งให้โล่งใจไม่มี
นี่บอกแล้วกูปล่อยดีกว่า
มาตัวนี้
ไม่ยังไม่ยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เอาไม่ยังอย่าเพิ่งมึงไม่โดนไอ้บอลมึงไม่โดน
ยังยังยังไม่โดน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 
ใจเย็น
ตีแวนถอดโซนหนึ่งสิบเจ็ด
โอ้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ใช่
อันนี้เท่าไหร่นะ
อ่า ตัวนี้บวกสามพันอะ ก็ยี่หก
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดติดเศษ
ถ้าจะปล่อยต้องปล่อยสองข้างนี้เลย ตาย
อืม
ต้องได้ลาทิวด้วยนะแม่
เฮ้ย
เฮ้ย กันได้กันก่อนดิ
โอ้โห
อุ้ย
ตี
กันได้ไม่กันก่อนนะมึง
สองหก
อ้าว เกรียง PG PG สี่ใบหมดใน
อ้าวแล้วมีอีกมือเอ้ย
turn เดียว
พีจีพีจีทิ้งพีจี
พีจี
อ้าว
พีจีพีจี
โอเค
อ้าวก็อันสุดท้ายก็ต้อง
อันนี้ตี
ปล่อย
ปล่อยไง ต้องฮิว
อ๋อ
ฮึบโอเค
หิวไหม
โอ
วันทิกเก้อร์
ย
โอ้โหตายง่ายตายเย็นไอ้ตายง่ายตายได้
เรียบร้อย
ตัวนี้เพิ่งมา
อ่ะตบมือกันหน่อยเร็ว
เว็บเยอะจัด
แรงนาล็อกเป็นแชมป์ไปแล้วพี่ต้าคาบแชมป์สมัยที่สามแล้วต้า
เย้
เอ้ยสมัยสามแล้วเว้ยอ่ะไปครับบ๊ายบายดีครับ
นอกจากมิดแม่งลง